สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ส่องรายได้ลุงพลป้าแต๋นสุดอู้ฟู่รับทรัพย์แต่ละเดือนไม่ธรรมดาจากกรณีศาลจังหวัดมุกดาหารสั่งจำคุกลุงพลสองข้อหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันสมควรยี่สิบปีขณะที่ยกฟ้องป้าแตนจำเลยที่สองทั้งนี้หากย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นปีทุกขลาภของลุงพลป้าแต๋นแม้จะสูญเสียน้องชมพู่ผู้เป็นหลานไปแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าลุงพลป้าแต๋นโด่งดังจากเรื่องนี้มีการพาทั้งสองเข้าวงการรับงานร้องเพลงเดินแบบถ่ายโฆษณาอีเวนต์และผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวในเวลาต่อมาโดยคอนเทนต์ส่วนใหญ่จะถ่ายทอดกิจวัตรประจำวันรวมถึงพาไปชมประเพณีหรืองานกิจกรรมต่างๆในแต่ละจังหวัดซึ่งช่องชื่อว่าลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่เปิดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โพสต์คลิปทั้งหมด แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ มียอดเข้าชมกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านสองแสนห้าพันเจ็ดร้อย ครั้ง อีกทั้งยังมียอดผู้ติดตาม สี่แสนแปดหมื่นสองพัน คน สำหรับรายได้ช่อง YouTube อ้างอิงจากเว็บไซต์ Nox Influencer ซึ่งเป็นระบบให้บริการข้อมูลและวิเคราะห์เชิงลึกของ Influencer ได้รวบรวมฐานข้อมูลและจัดอันดับคนดังในสื่อออนไลน์พบว่าเมื่อนำลิงก์ช่องของลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ไปตรวจสอบปรากฏรายละเอียดรายได้ดังนี้รายได้รายวันโดยประมาณ แปดพันหกร้อยหกสิบสามบาทสามสิบเอ็ด สตางค์รายได้รายเดือนโดยประมาณ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทรายได้รายปีโดยประมาณ สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าบาทสามสิบสอง สตางค์
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณครับ